จากสัปดาห์ที่แล้วผู้ที่ได้รับคะแนนรวมสูงสุดติดต่อกัน 2 สัปดาห์ และนั่นก็คือหนุ่มบีบอยเดชนฤเดชตุมพิทักษ์และไม่น่าเชื่อว่าผู้ที่มีคะแนนรวมน้อยที่สุด จนต้องออกจากเวทีเต้นเปลี่ยนชีวิตนี้ไปเป็นคนแรกก็คือ ไก่นพรัตน์ไกรนรา ที่ก่อนจะขึ้นเวทีเธอซ้อมอย่างหนัก จนข้อเท้าพลิกทำให้ไม่สามารถเต้นโชว์บนเวทีได้อย่างเต็มที่ ใครที่จะต้องจากเวทีเต้นเปลี่ยนชีวิตนี้ไปเป็นคนที่สองและเดชจะรักษาแชมป์เก่าได้หรือไม่ มาติดตามชมกันต่อใน Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิต
Get up and move it, honey. Put on your lucky shoes. Go get it on the money. Can't lose. Come on and shake it, booty. It's time to take a chance. Keep moving closer to me. Tell me, baby, don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna? Don't you wanna dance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 ? Don't you wanna? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Gonna put some music on. Gonna play your favorite song. Gonna get you all alone. Don't you wanna, don't you wanna, don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance?
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตค่ะ เราอยู่กันที่นะคะศูนย์การค้าเดอะพาราเดียมประตูน้ำนั่นเองนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะเราเหลือผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 11 คนด้วยกันค่ะ แต่เราต้องการเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้ชนะเลิศ และคนที่เต้นได้ดีที่สุด และลดน้ำหนักได้ดีที่สุด เขาจะได้รับเงินรางวัลที่ทำให้เขานั้นยิ้มออกอย่างแน่นอน เพราะนั่นคือเงินรางวัล 1 ล้านบาท จากโยเกิร์ตดัชชี่แอลคาเนทีน รวมทั้งรถยนต์โตโยต้าอัลติสรุ่น 1.8G Navi มูลค่าร่วม 1 ล้านบาทอีก 1 คันค่ะ เกณฑ์การตัดสินของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกมาจากคณะกรรมการของเราทั้ง 3 ท่านนะคะ ที่จะให้คะแนนทางด้านการเต้นนั่นเอง ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากการลดน้ำหนักของพวกเขาในแต่ละสัปดาห์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ โดย 2 คนที่ลดน้ำหนักได้น้อยที่สุดนะคะ 2 คนนั้นจะได้เต้นเป็น 2 อันดับสุดท้ายค่ะ ซึ่งหมายความว่าถ้า 1 ใน 2 นั้นทำคะแนนการเต้นไม่ได้ดี เขาอาจจะไม่ได้เต้นกับเราต่อไปในสัปดาห์หน้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเจอกับพวกเขาทั้ง 11 คน เราต้องเจอกับกรรมการของเราทั้ง 3 ท่านกันก่อนค่ะ ขอเชิญพบกับตุ้ย Kiatkamol ดีเจกี้และเบลชัยนาดอ
Don't you wanna dance?
กรรมการหญิงเดียวของเราในวันนี้ทำไมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปคุณยาย่าหญิงหายไปไหนคะ
ไปเปิดตัวจันดารานะคะ
อ๋อ
ทำหน้าที่แทนเพื่อนนิดนึง
นางไม่ว่างนางเอาหลังไปถูน้ำแข็งอยู่ เอาเดี๋ยวดูกันแล้วกันนะคะว่ากรรมการแต่ละคนจะมีเกณฑ์การให้คะแนนกันอย่างไรแต่คุณรู้ไหมว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะทั้ง 11 คนได้เจอกับโจทย์ที่ท้าทายเหลือเกินเชิญชมเลยค่ะ
แต่ละสัปดาห์จำนวนผู้เข้าแข่งขันเริ่มน้อยลงไปทุกทีที่เหลือทั้ง 11 คนยังคงใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขเหตุการณ์ในบ้านดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติคันที่น้องๆในบ้านไม่ทันตั้งตัวก็เกิดขึ้น
ฉันเอง
นั่นก็คือคุณกระแมที่มาสร้างเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆแต่การมาของคุณกระแมในครั้งนี้ไม่ธรรมดาตรงที่มาแจกโจทย์ให้กับน้องๆด้วยล่ะครับ
พี่บอสธงชัยคงจะมา พี่อะไรจะมาแบบมาชาตินานอย่างนี้ เพื่อนจากไปหนึ่งคนในอาทิตย์ต่อไปมันก็ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่มันจะต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ตลอดเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องการแข่งกันแต่มันเป็นการแข่งกับตัวของเราเองการเต้นครั้งนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ไม่ว่าในทางใดทางหนึ่งนะคะดิฉันมีโจทย์มาให้พวกคุณค่ะ โจทย์สัปดาห์นี้ก็คือ ดาวเต้นจรัสฟ้า
หลังจากที่น้องๆได้รับโจทย์เพลงดาวเต้นจรัสฟ้าแล้วคุณกระแมยังได้นำตู้พลังงานมามอบให้กับน้องๆเพื่อเป็นกำลังใจในการลดน้ำหนักและเพื่อทดสอบความอดทนของน้องๆบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้ตั้งใจแกล้งน้องๆเลยละครับ
อันนี้ถือว่าเป็นตู้ที่กินแล้วดีอีกตู้หนึ่งนี่สิเป็นตู้รางวัลแห่งชีวิต อะไรอ่ะพวกเธอไม่ได้กินกันเหรอ
สัปดาห์นี้น้องๆทั้ง 11 คนจะเป็นอย่างไรโจทย์ดาวเต้นจรัสฟ้าใครจะได้คะแนนสูงสุดรวมถึงลดน้ำหนักได้มากที่สุดได้เวลามาลุ้นกันต่อแล้วล่ะครับ
โอ้โหไม่คาดคิดเลยค่ะว่าการไปปรากฏตัวที่บ้านแล้วไปมีอาหารพิซซ่าขนมจะทำให้เด็กหลายๆคนน้ำตาคลอกันเลยทีเดียวนะคะเพราะหลายคนบอกโอ้โหตายไม่ได้กินของเหล่านี้มาเลยแต่อย่างที่บอกละค่ะว่าความสำเร็จที่ได้มาถ้าไม่ได้เจ็บปวดและอดทนไม่มีใครประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะและโจทย์ในวันนี้คือดาวเต้นจรัสฟ้าคุณเข้าใจดิฉันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมดิฉันออกมาทรงนี้ทำไมดิฉันต้องมาโพสต์นี้แล้วมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณคิดเอาแล้วกันนะคะว่าดิฉันเหมือนใครไม่ต้องส่งคำตอบมาคุณไม่ต้องให้กรรมการไม่ต้องโหวตมาด้วยคิดกันเอาเองแล้วกันนะคะเอาล่ะและตอนนี้เราไปดูกันเลยแล้วกันว่าคนที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตกับเราเป็นคนแรกนั่นก็คือ เดชค่ะ
ได้จบเป็นดาวเต้นจรัสฟ้าของ MC Hammer เพลงคือฟังดูเหมือนจะง่ายคือเหมือนนะครับคือเราปีนี้น่าจะสบายขึ้นแต่พอมาเจอจริงๆโอ้โห เร็วมาก นะฮะนอกจากงานเดโจนะฮะ มีให้รางวัลเหมือนกัน
เรามีรางวัลมาให้เดทเขาจะได้ FaceTime หาคนที่คุณรัก10 นาที
เชิญค่ะเดช
ขอให้ตัวเอง ลดหุ่นได้เยอะๆ แล้วก็ให้ได้ที่หนึ่งกลับมา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณแฟนผมก็ให้กำลังใจ ทำให้ผมได้มีกำลังใจที่มากขึ้นและตั้งใจต่อไป จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
You can't touch this. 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 My music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me. What am I to rhyme and to hype me? It feels good when you know you're down. A super dope homeboy from the Oak Town, and I'm known as such, and this is a beat you can't touch.
คณะกรรมการว่ายังไงบ้างเชิญค่ะเบลก่อนเลยค่ะ
คือจะบอกว่าเกินคาดมากๆคือการเต้นแบบนี้มันเป็นสไตล์โอสคูลซึ่งเรียกว่ามันต้องใช้ความแข็งแรงคือปัจจุบันนี้ เราอาจจะเห็นในพวก LMFAO ที่เป็น shuffle แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับเป็น old school พวก running man พวกอะไรที่แบบว่าเป็นท่าที่มันต้องใช้ isolation คือแยกส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเขาทำได้ดีมาก คือขนาดเขามีหุ่นแบบนี้ แต่ว่าเราเห็นนะว่ามันเคลื่อนไหวที่อกเคลื่อนไหวที่ขา แล้วอีกอย่าง
ตอนกระดึบกระดึบเป็นไงกระดึบกระดึบอ่ะ
แขนใช่แล้วแขนแข็งแรงด้วย คือรับน้ำหนักตัวเองได้อะไรเงี้ยแล้วก็ออกมา perfect
คอมเมนต์ซะแบบว่าเป็นคุณครูเลยอะ
มันมี inspiration สโมโฮ
โอ เย่โอ
มีไหมมีไหมของพี่มีไหมของพี่มีไหม
school isolation ไม่มี จะบอกว่า เดท week นี้เดท comeback แล้วจ้า
นะ
คือเรียกว่าเข้าทางเดทมาก ๆ เลยนะ MC Hammer นี่เป็นศิลปินที่แบบก่อนเอกกี้ที่จะเป็นบอยแบนด์อีกนะ พี่คาดหวังมาก
เหมือนกันเหมือนกันเลยใช่ครับ
ใช่ไหม อะไรอะไรเหมือนกัน
คือมันเป็นเพลงเก่ามากไงพี่แล้วทำให้เราเห็นภาพง่ายขึ้น
จริง ใช่ สมัยตอนพี่ไปเต้นที่พาเลสอะ
โอ้โห
พาเลทเลยเหรอ
นานมากอะ
อันนี้เกิดไม่ทันนะ
ผมเกิดไม่ทัน คือมันสนุกมากเพลงนี้ แล้ว you เต้นออกมาแบบ you ไม่คิดอะไรอะ you มี inner you มีความตั้งใจแล้วก็แบบถ้าจบอย่างเงี้ย โอ้โห
เป็นไง
หมุนตัวสุดฤทธิ์สุดเดช
ตุ้ยค่ะ
อย่างที่บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เก่ามากสมัยผมเริ่มหัดเต้นแรปเลย
อ๋อเหรอ
เพลงนี้
แต่เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงครูเลยนะ
ใช่ครับแล้ว
เนาะใครเต้นต้องมาเต้นเพลงนี้ก่อน
แต่คือวันนี้เดททำให้ผมเห็นภาพเก่าๆกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
กรรมการจะให้เท่าไหร่นี่สิคะเบลค่ะ
ให้8คะแนนเลยค่ะ
8 คะแนน
พี่เอกกี้ให้ 7 ครับ
ผมให้7ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะคะแนนการเต้นจากคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านที่ให้เดทนั่นก็คือ 7.3 คะแนนค่ะ แต่เดทต้องไปลุ้นน้ำหนักตัวว่าในสัปดาห์นี้คุณจะลดได้มากน้อยแค่ไหนเชิญค่ะ เดทนะคะน้ำหนักตัวก่อนหน้านี้อยู่ที่ 114.3 กิโลกรัมน้ำหนักปัจจุบันคือ112 กิโลค่ะลดลง 2.3 กิโลคิดเป็น 2.01% ค่ะเมื่อรวมคะแนนแล้วคะแนนรวมของเดชอยู่ที่ 9.31 คะแนนค่ะมาเป็นอันดับที่ 1 ค่ะ และคนที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตกับเราต่อไปนั่นก็คือ